ก็ดีค่ะ ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบดีใจขนาดนี้ แต่ว่าก็ดีใจที่เขาแบบเขามีความสุขค่ะ เพราะว่าจริงๆเขาอยากเจอพี่โก้มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ย แล้วปีที่แล้วอ่ะคือก็คือเขาอยากเจอพี่โก้กับพี่บุรินทร์แล้วแบบพอดีว่าเพื่อนของกลุ่มหนูกับเอ้ยกลุ่มคุณไม้อะค่ะ คือปีแรกที่จัดปีที่แล้วเป็นปีแรก ก็เลยอยากได้อะไรที่เป็นเพลงเร็ว พี่โก้ก็จะเป็นเพลงช้า ก็เลยเป็นพี่บุรินทร์แล้วปีเนี้ยเขาก็ให้หนูอะเช็คคิวพี่โก้ แล้วหนูอะไปบอกเขาว่าพี่โก้อยู่ต่างจังหวัด ก็คือไม่สามารถที่จะวิ่งงานได้ แล้วสุดท้ายพอเขาเจอพี่โก้เขาก็แบบเหมือนแบบหลอกอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
มีแบบเตรียมเตรียมนานไหมกับการเซอร์ไพรส์ครั้งเนี้ย
ก็ไม่นานเพราะว่าคุณไมค์เพิ่งบอกเองค่ะว่าจะจัด แล้วหนูก็พอรู้ปั๊บว่าจะจัดหนูก็โทรนัดพี่โก้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงระหว่างที่แบบนั่นกลัวหลุดกลัวอะไรไหม
เฉยๆ หนูเป็นคนนิ่งสงบ
อ๋อ
สยบทุกความเคลื่อนไหวอ่าเป็นแบบโทรปั๊บหลังจากนั้นก็แบบจะบอกเขาว่าเวลามีอะไรพิมพ์เอานะคะ เพราะว่าแบบเผื่อแบบเดี๋ยวโทรมาแล้วมันโป๊ะอะไรเงี้ย เกิดมันเด้งขึ้นมาพี่วิผู้จัดการพี่โก้อย่างเงี้ยรู้เลยอะว่าแบบปุ๊กอะไรยังไงอะไรเงี้ย คือเขาก็แบบเหมือนคือสุดในงานนะคือหนูหนูไม่ได้คือเราก็ต่างหนูไปดูช่วยดูแลดูแลแขกคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เหมือนพอเสร็จงานเขาแบบเออขอบคุณนะที่แบบเออขอบคุณจริงคือเหมือนพี่โก้อะพี่โก้น่ารักด้วย แล้วมันทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนแบบมันเหมือนเป็นงานวันเกิดที่อบอุ่นนะคะอืมรู้ว่าเขาเออเขาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็แบบว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ใครที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้เขารู้สึกว่าเขาอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขขึ้น แล้วมันไม่ได้หนักเราแบบไม่ใช่แบบว่าหูเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ซื้อให้เพราะแบบก็ไปซื้อเองป้าแต่อะไรอย่างเงี้ยมันคือไม่สามารถที่จะซื้อเองได้ไงคะมันคือสิ่งที่เราได้รับการเซอร์ไพรส์แบบสิ่งที่เขาคิดว่ามันมันไม่น่าเกิดขึ้นแต่เราทำให้มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแล้วมันทำให้เขามีความสุขและเป็นวันสำคัญของเขาหนูก็รู้สึกว่าเออหนูก็อยากทำให้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างปีหน้าจะมีลักษณะแบบเซอร์ไพรส์อย่างนี้อีกไหม
ขอคิดก่อนเพราะว่าคนเริ่มหมดแล้วคนที่คุณไมค์เริ่มชอบ คนที่คุณไมค์เริ่มที่คุณไมค์ชอบอะเริ่มหมดแล้วแล้วก็เหลือแต่ยากๆแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือเราค่อยๆเก็บข้อมูลว่าเขาชอบ
อืม เก็บข้อมูลค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าเออเธอชอบใครหรอ จะพาแบบเอามาเซอร์ไพรส์บ้างหรอพอ คือในชีวิตฉันแบบไม่ได้อินกับใครทั้งสิ้นอะไรเงี้ย คือหนูเคยชอบพี่อ้ำมากๆตอนเด็กๆ แล้วแบบพอเราเป็นพี่เพื่อนเขาเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม
แต่เราไหม
ตอนนี้หนูมีหุ้นนะคะ ฝากด้วยนะคะหลายๆคน ร้าน ยู แอนด์ ไอ นะคะ ก็เป็นร้านของปุ๊กลุกเอง คุณไม้ด้วยค่ะ ก็เป็นร้านที่แบบเป็นชาบูสำหรับทั้งสายเนื้อและสายหมูค่ะ ก็มี ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ ใช่ค่ะ เวลาเรากินชาบูเราจะเบื่อตรงที่ว่าบางทีมันมีแค่สองน้ำซุปใช่ไหมคะ แต่ชาบูที่เนี่ยมีน้ำซุป สิบเอ็ด น้ำซุป ถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเราอยากกินอะไรอะรสชาติไหนไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือทัฟเฟิลเอ่อซุปกระดูกหมูน้ำตกต้มยำคือมันมีหมด เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบแล้วพอเราไปกินเราอร่อย แล้วบอกว่าเออเราขอหุ้นได้ไหม เรารู้สึกว่ามันอร่อยจนเราแบบเราแบบ เราอยากอยากทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาใน part ของการแบบช่วยประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะอืมคุณไมค์จะเป็นผู้รับสารและผู้ทำอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราแชร์ไอเดียเขาก็จะเป็นคนแบบหุ้ยดีไอเดียนี้ดีอะไรเงี้ยค่ะเวลาเขาแชร์ก็เอ้ยอันนี้ดีเออไปทำกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเออสาขามาเช่ทองหล่ออะค่ะมันจะเป็นสาขาที่เปิดถึงตีสามคุณไมค์เขาคิดแคมเปญว่าแบบเป็นแคมเปญสำหรับเมาไม่ขับ คือ มันจะมีที่เป่าอยู่ที่ร้านแล้วถ้าเป่าเสร็จปั๊บแล้วมันยังดังอยู่อะค่ะเราก็จะมีเมนูพิเศษให้เพื่อให้เขาสั่งก่อนถึงจะขับรถกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ เป็นแคมเปญของเขา